ท่านผู้ชมตอนนี้อยู่ตอนนี้อยู่ในช่องกับชินชิน Adventure นะครับผม ซึ่งตอนนี้เราไม่กล่องใหม่แล้วครับผม ตอนนี้มันชื่อว่ากล่องอะไรวะ แพ็คเก่านะครับผมเราเคยผมเคยเล่นมาแล้ว อันนี้จะเป็นของใหม่ล่าสุดนะครับผม อันนี้เหมือนเป็นรถ รถซื้อแกงรถโคตรเร็วเลยในในประเทศญี่ปุ่นนะครับผม อันต่อไปอันที่เด็ดสุดเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะเอาไว้ทีหลังนะครับ เอาอันเก่าๆเอาอันใหม่ๆก่อน เอาใหม่ นี่นะครับผมมันเป็นแบบ ที่ขุดยิงมีตัวละครเอาไว้ยิงเลปืนเลเซอร์ ไอ้นี่ก็มีนะครับผมเป็นเป็ดกับเป็ดอีกตัวหนึ่งโอเค เออเรียบร้อยแล้วไปแล้ว ไอ้จังดีๆสิวะเออเออ คือมันจะเป็นเหมือนรถอะไรสักอย่าง นะครับผมดูไม่ออกเหมือนกัน ข้างหน้าจะเป็นมีคนอยู่บังคับนะครับผมซึ่งคนน่าจะไม่มองไม่เห็นมันอยู่ตรงนี้เออดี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  อันต่อไป โฮ้ยเอเลี่ยนนะครับผม เป็นกล่องเอเลี่ยนแบบ ที่หูเท่เลยเนี่ยมีลูกล้อด้วยเห็นไหม มีลูกล้อด้วย อันนี้คือตัวละครอีนี่ที่มันเข้านี่นี่ เฮ้ยมีตัวนี้ด้วย แพ็คนี้น่าจะดูน่าเท่น่าดูนะครับผม แพ็คนี้คือเราอันสุดท้ายแล้วนะครับผม คือแพ็คชิมะนะครับผม ต่อไป ทุกคนน่าจะอยากได้มา มังกรสุดท้ายแล้วเอง ตัวละครเหมือนมังกรเหมือนในบอกฟุตเลยอะดูดิมีวงแหวนเหมือนกับเป๊ะเลย ใช่เลยครับผม มีของเล่นทางนี้นะหมดนะครับผมมีกี่ชิ้นนั่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกชิ้นนะครับผม เดี๋ยวเรามา มาดูกันตอนที่ไหนก็ไม่รู้เราจะไม่รู้เราจะมาดูกันว่าเราจะเก็บกดเสร็จกันไหมทั้งหมดนี่ ไม่รู้ว่าจะใช้กี่วัน บ๊ายบาย ผมมีอัดแค่นี้แหละ See you till next time Goodbye อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกด subscribe ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันวัน เอ่อ วันไหนสักวันหนึ่งนั่นแหละคุณท่านผู้ชม ไปละบ๊ายบาย แล้วเจอกันวันพรุ่งนี้นะครับ กดไลค์ด้วย ถ้าไม่กดไลค์ผมจะตามไปยิงปืนใส่หุ่นปัง บ๊ายบาย แบะ